สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับสำหรับHONGFEIนะครับ ช่องสาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องไปรู้จักอีกกับพืชชนิดหนึ่งนะครับ ในแถบ ภาคอีสานเยอะมากนะครับ ไปดูกันเลยครับ ต้นนี้มีชื่อต้นเรียกว่านะครับ ต้นขันทองนะครับ ไปดูนะครับว่าต้นขันทองจะมีลักษณะใดกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับมาดูกันครับนะครับ ต้นนี้ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ในแถบบ้านผมนะครับ จะเรียกต้นนี้ว่าต้นขันทองนะครับ จะเรียกว่าต้นขันทองนะครับ แต่นะครับคนแถวภาคกลางนะครับ หรือภาษาทางการที่เขาเรียกเขาจะเรียกต้นกรวยป่านะครับ เอาเป็นว่าผมจะเรียกต้นนี้คือต้นกรวยป่าแล้วกันนะครับ เพราะต้นกรวยป่าในแถบภาคอีสานเยอะมากนะครับ สำหรับต้นกรวยป่านะครับ แถบบ้านผมนะครับ ภาคอีสานจังหวัดสกลนครอุดรธานี และศรีสะเกษอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูลำต้นของเขาครับนี่นะครับ ลำต้นของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ สีขาวๆนะครับ นี่นะครับดูกันชัดนะครับ เปลือก นอกเกล็ดที่ตายแล้วนะครับจะสีดำนะครับ ข้างในจะสีขาวออกเหลืองนิดนึงนะครับ เปลือกข้างในอีกจะเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับ ข้างในจะเป็นสีแดง นะครับ หลังจาก เปลือกนอกสีเหลืองครับ ข้างในสีแดงนิดนึงนะครับ มาดูนะครับนี่นะครับ ต้นกล้วยป่าจะมีลักษณะ ผลเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ผลของเขานะครับ ผลของกล้วยป่านะครับ จะมีลักษณะสีเหลืองนะครับ คล้ายลูกมะปรางนะครับ พี่น้องเคยรู้จัก มะปรางไหมครับ จะคล้ายกันนะครับ กับลูกมะปรางนะครับ นี่นะครับ พี่น้องมาดูนะครับ ผมจะเด็ดให้ดูนี่นะครับ จะคล้ายกันนะครับ กับลูกมะปรางนะครับ เป็นอย่างนี้มาดูข้างในกันครับทีนี้นี่นะครับ ข้างในนะครับ จะแยกสามแฉกออกอย่างนี้ นะครับ <laughs> อย่างกับเอเลี่ยนนะครับนี่นะครับ เวลาสุกแล้วจะแตกออกอย่างนี้นะครับสามแฉกอย่างนี้นะครับ เมล็ดนะครับ จะมีเนื้อสีแดงนะครับ เมล็ดสีเหลืองนะครับ คล้ายเมล็ดส้มนะครับ เมล็ดของเขาจะเล็กๆเท่ากันกับเมล็ดส้มส้มเขียวหวานบ้านเรานี่แหละครับ คล้ายกันนะครับ กับเมล็ดส้มเนาะนี่นะครับ มี นวลสีแดงนะครับ นี่คือสำหรับ ผลที่สุกแล้วนะครับ สุกงอมนะครับ จะแตกออกเป็น3ง่ามอย่างนี้นะครับมาดูใบของเขากันบ้างครับทีนี้ ใบของเขานะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ ใบของเขาหน้าใบนะครับ หลังใบนะครับ ส่วนหลังใบก็จะลักษณะนี้นะครับ หลังใบนะครับ หลังใบของเขาก็จะลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ จะเรียงรายกันอย่างนี้นะครับ ตามก้าน ใบนะครับ ตามก้านตามใบก็จะออกลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีผล สีเหลืองสวยงามอย่างนี้นะครับ มาดูนะครับ ต่อไปมาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับ ทีนี้ ว่านะครับต้นกรวยป่านะครับ จะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ส่วนเปลือกของเขานะครับ เปลือกของเขานะครับจะมีรสที่เมาและขมขื่นนะครับ ส่วนมากจะใช้เป็นยาบำรุงกำลังบำรุงธาตุและบำรุงเลือดนะครับ ส่วนรากนะครับก็เป็นยาบำรุงธาตุนะครับ เหมือนกันกับเปลือกของเขานะครับ เช่นเดียวกันกับเปลือกของเขาเลยนะครับ เป็นยาบำรุงธาตุนะครับ ในกรณีรากของเขานะครับ ส่วนผลใช้เป็นยาฟอกโลหิตนะครับ ใช้เป็นยาฟอกโลหิตนะครับ ผลของเขานะครับ ดอกนะครับ เป็นยาดับพิษไข้หรือยาแก้ไข้นะครับ ส่วนในกรณีดอกของเขานะครับ ส่วนใบของเขานะครับ ในกรณีนะครับ ใครที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับ ใช้ใบของเขานะครับ ผสมกับยาสูบนะครับ ม้วนใส่ด้วยกันนะครับ ใบแห้งก็ได้นะครับ ใบเป็นก็ได้นะครับ ม้วนใส่เล็กน้อยนะครับ สูบนะครับ แก้โรคริดสีดวงจมูกนะครับ ใครที่เป็นแผลฝีหนองในจมูกนะครับ เกี่ยวกับโพรงจมูกนะครับ อันนี้ใช้รักษาเกี่ยวกับโพรงจมูกโดยตรงนะครับ ใครที่เป็นโรคริดสีดวงก็เช่นกันนะครับ ส่วนใบนะครับสำหรับโรค ทางพันธุกรรมหรือทางภายนอกนะครับ <laughs> ผมเรียกผิดว่าทางพันธุกรรมนะครับสำหรับใครที่เป็นโรคนะครับที่อยู่ภายนอกนะครับผดผื่นคันกลากเกลื้อนหิดอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ใบของเขานะครับตำนะครับตำให้ละเอียดแล้วคั้นเอาน้ำมาทานะครับ หรือมาโพะตรงที่เป็นกลากเป็นเกลื้อนนะครับ อันนี้สามารถฆ่ากลากเกลื้อนได้ดีด้วยนะครับ อันนี้ใครที่เป็นหิดเป็นกลากเป็นเกลื้อนโรคผิวหนังต่างๆนะครับ อันนี้ในกรณีใบของเขานะครับตำให้ละเอียดนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชนะครับนำสาระดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เพื่อนะครับเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ศึกษากันบ้างนะครับ ว่าพืชในประเทศไทยของเราก็มีดีเหมือนกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างกันนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ